Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศยามเช้า คือแบบน้องงงมากว่าน้องอยู่ที่ไหน น้องจำไม่ได้ว่าน้องอยู่เขาค้อนะคะ ตื่นสายเลยอะตอนนี้6 โมงแล้วนะคะ อยากให้ดูอะไรแบบนี่เมื่อคืนฝนตกด้วย แล้วบรรยากาศเช้านี้นะคะ อุ้ยไม่ชัดใช่ไหมอันนี้แบบเดี๋ยวรูดม่านให้กว้างๆนะคะ เห็นอะไรด้านหลังน้องหรือเปล่า ชัดหรือยัง ถ้ายังไม่ชัดเดี๋ยวพาไปดูด้านนอก สมกับที่ทางรีสอร์ทเขาบอกเลยนะคะว่าช่วงเนี้ยมีหมอกทุกวัน นี่ไง หมอกนะคะ แต่มันเป็นหมอกฟุ้งๆอ่ะ แต่มันก็โอเคนะ มันก็ได้บรรยากาศของเขาค้อเชียวแหละ เพราะมาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกเราต้องเจอหมอกนะคะ ดูสิคะ คือมันสงบเงียบมาก เพราะตอนนี้เขายังไม่เปิดให้พักนะคะ ก็ยังไม่มีใครพักเลย ตื่นเช้ามาก็เจอบรรยากาศแบบนี้ค่ะ เจอหมอกเลยมาเที่ยวเขาค้อวันแรกนะคะ ของในปีนี้ ฝนตกค่ะ ตกทั้งคืน แล้วก็ เสียง เม็ดฝนนะคะ มันกระทบ หลังคากระโจมอะฟังเพลินมากเลยค่ะ ไม่อยากหลับเลย เสียดาย เสียดายเวลาที่อยู่ที่นี่นะคะ ดูสิคะ